เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้เล็วบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้นบุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่งชีวิตพระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่า กรรมเขตังการกระทําด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสม,มือนแผ่นดินถ้าเจตนาดีก็ทําทดีพูดดีคิดดีอช่ไหม,มว่ากรรมังเขตังกรรมที่กระทําด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดินตันหาสิเนโหตันหาคือยางเหนียว วิญญาณนังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืชเมื่อวิญญาณน,นั้นยังมีตัณหาก็แสดงว่าวิญญาณน,นั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหลตัณหานี้พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆตัณหานี้ยังไม่ดียังไม่ชั่วเป็นตัวแปลอยู่กลางๆเมื่อใดอยากดี ตัณหาดีก็เกิดขึ้นที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้ย้อนตัณหาอยู่ผัวหลังคนมาไปปฏิบัติธรรมน้ำเพินกว่านะ่ะคือสีได้บุญดังเถื่อศาสตรนามีเกิดมาดีกว่วเกา่าหลังคนก็คือนแบบไปปฏิบัติธรรมดีๆบางทีได้ฌานได้หูทิบตาทิพไปปฏิบัติน้รพรมน้ำเพลินกว่านะ่ะบางทีได้เห็นเลขเห็นหวยตัวดีๆโยนใส่ปากแกะแก,ะกนยันคือสีรวยนี่มาด้วยตัณหา ท่านจึงบอกว่าคนเรานี่ตัณหาสัมภวาตันหาสัมภูตาตันหานิสยาตันหาปหาตภาเราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหาเราได้อาศัยตัณหาพาไปทำบุญได้อาศัยตัณหาพาไปทำบาป จึงบอกว่าตัณหานิสยังได้อาศัยตัณหาอยู่นะตัณหาปะหาตะพังสุดท้ายจะต้องปะหารจะต้องฆ่าตัณหาทิ้งเหมือนกับเราอยากจะข้ามฟากจำเป็นจะต้องอาศัยตัณหาตัณหาอยากข้ามฝั่งน้นตัณหาก็เลยเกิดความพยายามไปหาไม้มาทำเรือ